เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เราไปสรุปประเด็นสำคัญสำคัญของเกมเมื่อวานแล้วก็ข่าวข่าวรอบๆลีก
เรามาเริ่มกันที่ Portland Trail Blazers นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Charlotte Hornets ในเกมเมื่อวานนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆเนี่ยจับตามองเป็นศึกระหว่าง 2 เมโลครับ คาเมโลแอนโทนีกับลาเมโลบอลครับ แต่ในเกมเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าทาง Portland Trail Blazers เนี่ยถือว่ามีขุมกำลังที่ดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างคาเมโลแอนโทนีเองที่เมื่อวานเนี่ยโอ้โหทำแต้มมากที่สุดในฤดูกาลของตัวเองเลยครับ 29 แต้ม กด 3 คะแนนไปถึง 6 ลูก แถมยังมีการช่วยขโมยให้กับทีมอีก 5 ครั้งนะครับ ถือว่าช่วยได้ทั้งเกมรุกและก็เกมรับครับ เดเมียนเลเลอร์ที่จริงๆแล้วเนี่ยการยิงในภาพรวมของเขาเนี่ยไม่ค่อยดี แต่การยิง 3 คะแนนเนี่ยค่อนข้างเข้าที่มากๆ มันก็เลยทำให้ทางทีม Portland Trail Blazers เนี่ยคว้าชัยชนะออกไปได้นะครับ ในขณะที่ทาง Charlotte Hornets เนี่ยทีมของพวกเขาเมื่อวานครับ PJ Washington เนี่ยมีแค่ 3 แต้มเท่านั้นครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งทำแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเองนั่นก็คือ 42 แต้ม แต่ลาเมโลบอลครับก็ถือว่าทำผลงานของเขาได้อย่างยอดเยี่ยม กดไปถึง 30 แต้มนะครับ ยิง 3 คะแนนก็ดี การจ่ายบอลให้กับเพื่อนก็ดี เรียกว่าค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ เข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆ จริงๆครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามเกมเมื่อวานนะครับตั้งแต่ก่อนเกมการแข่งขันนะครับ รวมไปถึงหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยทั้ง 2 เมโลครับไม่ว่าจะเป็นคาเมโลแอนโทนีกับลาเมโลบอลเนี่ยเขาก็มีการพูดคุยทักทายกอดกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับทั้ง 2 คนเนี่ยมีการแลกเสื้อแข่งกันด้วยนะครับหรือว่าเจอร์ซี่เนี่ยนะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันนี่ครับคาเมโลแอนโทนีเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงลาเมโลบอลนะครับเขาบอกว่าเขาติดตามเกมการเล่นของลาเมโลบอลมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วนะครับและในวันนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสมาปะทะฝีมือกันด้วยได้มีการพูดคุยได้ทำความรู้จักถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆครับและการแลกเสื้อเมื่อวานเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าทำจริงครับเขายกย่องและก็ชื่นชมการเล่นของลาเมโลบอลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยสื่อก็ถามครับว่าท่าดีใจของลาเมโลเนี่ยที่เอามือยิงที่เอามือแตะบริเวณข้างศีรษะเนี่ยนะครับเวลาเขายิง 3 คะแนนลงเนี่ยทางบ้านเขาจะเรียกว่า three to the dome เนี่ยนะครับเขาบอกว่าลาเมโลบอลเนี่ยก็ทำท่าแบบเดียวกันเขาก็บอกว่าโอเคไม่มีปัญหาเขา happy นะครับที่ทางลาเมโลบอลเนี่ยทำแต่ว่าเวลาเขาทำเนี่ยเขาทำ3ครั้ง แต่ลาเมโลบอลเนี่ยเขาทำครั้งเดียวก็เลยโอเคครับไม่เป็นไรให้ลาเมโลบอลทำไปนี่คือสิ่งที่ทางคาเมโลแอนโทนีเนี่ยเขาก็พูดไปขำไปครับในส่วนของลาเมโลบอลครับที่เขาบอกว่าเขาทำท่าแบบเดียวกับคาเมโลแอนโทนีเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาชื่นชมแล้วก็ยกย่องการเล่นของคาเมโลแอนโทนีมาโดยตลอดเรียกว่าทั้งสองคนเนี่ยให้เกียรติซึ่งกันและกันจริงๆครับและในเกมเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับของคาเมโลแอนโทนีไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามการยัดห่วงเรียกว่าดูสภาพร่างกายของเขาเนี่ยดีจริงๆและที่สำคัญครับในเกมเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นเกมแรกในชีวิตนะครับที่เขาสามารถยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อย 5 ลูกพร้อมกับมีการขโมยอย่างน้อย 5 ครั้งในเกมเดียวกันแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตการเล่นของตัวเองถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆและในเกมเมื่อวานครับ Portland Trail Blazers เนี่ยสามารถยิง 3 คะแนนลงไปถึง 24 ลูกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมตัวเองนะครับซึ่ง 6 จาก 24 นั้นก็คือของคาเมโลแอนโทนีเนี่ยแหละครับ
เราไปต่อกันที่ข่าวคราวล่าสุดของ Philadelphia 76ers รัฐเพนซิลเวเนียค่ะได้เริ่มมีการผ่อนปลนการรวมตัวของผู้คน เนื่องจากยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างคงที่ ตามที่ทางผู้ว่าการรัฐได้ประกาศค่ะ ทางซิกเซอร์สามารถรับคนดูกลับเข้าสู่สนามได้ 15%ของความจุสนามสำหรับสนามเวลฟาโกเซ็นเตอร์ค่ะ สามารถจุคนได้ทั้งหมด 19,500 คน นั่นหมายความว่าแฟนๆ ของ Philadelphia 76ers เนี่ยสามารถเข้าไปรับชมได้ถึง 2,000 ที่นั่งค่ะโหถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ และก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามสถานการณ์ที่ดีขึ้นค่ะแล้วเมื่อไหร่เราสองคนจะได้กลับไปรับชมในสนามสักทีคะเนี่ย
ไม่รู้เลยครับตอนนี้ เราไปต่อกันที่การประกาศรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับฝั่งตะวันตกได้แก่ควินสไนเดอร์ครับของยูทาห์แจ๊ส
ค่ะ
เขาสามารถนำทีมเนี่ยชนะ 12 แพ้ 2 เท่านั้นนะครับการคว้ารางวัลครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 3 นะครับในชีวิตการเป็นโค้ชของควินสไนเดอร์และเขากลายเป็นโค้ชคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของทีมยูทาห์แจ๊สครับที่สามารถคว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมประจำเดือนเนี่ยได้ถึง
อืม
3 ครั้งอีกคนหนึ่งนะครับที่มากกว่าควินสไนเดอร์นั่นคือตำนานครับเจอร์รี่สโลนเขาสามารถคว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมประจำเดือนได้ถึง
อืม
10 ครั้งเรามาติดตามชมกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยยูทาห์แจ๊สกำลังร้อนแรงขนาดนี้ควินสไนเดอร์จะคว้าได้กี่ครั้งครับมารอลุ้นกันครับในขณะที่ฝั่งตะวันออกนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากสตีฟเนชในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยบรุกลินเนสถือว่าร้อนแรงจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาพาทีมชนะ 9 แพ้ 4 ตอนนี้ค่อยๆดีเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ไม่มีเควินดูแรนต์ด้วยนะครับเนี่ยไม่น่าเชื่อจริงๆ การคว้ารางวัลครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตการเป็นโค้ชของเขาครับ
อืม
rookie coach ตอนนี้เขาเรียกว่า rookie coach
ใช่ค่ะ Rookie Coach
และเขากลายเป็นโค้ชคนที่ 5 นะครับในประวัติศาสตร์ของบรุกลินเนสครับที่สามารถคว้ารางวัลนี้ได้อีก
อืม
4 คนที่ว่าเนี่ยครับนั่นคือไบรอันสกอตต์ลอเรนแฟรงค์เอเวอรี่จอห์นสันและก็เจสันคิดครับแล้วก็มาเป็นสตีฟเนชในวันนี้ครับ
อืม อืม เราไปต่อที่รางวัล rookie ยอดเยี่ยมประจำเดือนกันค่ะ ก็ยังคงเป็น 2 คนเดิม ทางฝั่งตะวันออกได้แก่ลาเมโลบอลของ Charlotte Hornets กับค่าเฉลี่ย 20.1 แต้ม 6.2 rebound 6.7 assist กับ 1.7 steal ตั้งแต่ขึ้นมาเป็นตัวจริงเนี่ยค่ะ ผลงานก็ดีวันดีคืนเลยนะคะ ส่วนฝั่งตะวันตกก็แน่นอนค่ะไทริสแฮร์ริเบอร์ตันของ Sacramento Kings กับผลงาน 16.2 แต้ม 3.8 rebound 5.3 assist กับ 1.8 steal draft อันดับที่ 12 คนนี้ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ อะไรดีๆ ของ Sacramento Kings ในฤดูกาลที่ย่ำแย่จริงๆนะคะ
จริงครับ
เขาถือว่าเป็นคนแรกของ Kings ต่อจากไอเซโทมัสในปี 2012 ที่สามารถคว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมประจำเดือนได้มากกว่า 1 ครั้งแบบนี้ค่ะ
เราไปต่อที่รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับในฝั่งตะวันออกเนี่ยนอกจากสตีฟเนชได้เป็นโค้ชยอดเยี่ยมประจำเดือนแล้วเนี่ยผู้เล่นของเขาอย่างพี่คราวเจมส์ฮาร์เดนก็สามารถคว้ารางวัลยอดเยี่ยมประจำเดือนไปด้วยครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เขานำทีมชนะ 9 แพ้ 4 เช่นเดียวกับสตีฟเนชครับด้วยค่าเฉลี่ยระดับ 25.6 แต้ม 8.8 rebound และก็ 10.7 แอสซิสต์ครับสุดยอดมากๆครับถือว่าผลงานของเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยครับก้าวขึ้นมาทดแทนในช่วงที่ทีมเนี่ยขาดเควินดูแรนต์ได้เป็นอย่างดีจริงๆนะครับและเพื่อนๆลองคิดดูนะครับถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งที่เควินดูแรนต์กลับมาเนี่ยบรุกลินเนสจะน่ากลัวขนาดไหน
อืม นั่นน่ะสิคะ
ไม่น่าเชื่อจริงๆครับและการคว้ารางวัลครั้งนี้ทำให้เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นคนที่ 4 นะครับในประวัติศาสตร์ของบรุกลินเนสที่สามารถคว้ารางวัลนี้ได้ครับอีก
อือฮึ
3 คนที่ว่าเนี่ยครับนั่นคือเจสันคิดเคนยอนมาตินและก็วินส์คาร์เตอร์ครับการคว้ารางวัลครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของเขานะครับในชุดยูนิฟอร์มของบรุกลินเนสแต่เป็นครั้งที่
อือฮึ
11 แล้วนะครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเอง ในขณะที่ฝั่งตะวันตกครับเป็นใครไปไม่ได้ครับต้องเป็น devin booker ผู้ร้อนแรงจริงครับของ Phoenix Suns เขาสามารถนำทีมชนะ
จริงค่ะ
12แพ้ 3 นะครับถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆ
อ่าฮะ
ด้วยค่าเฉลี่ยระดับ 27.9 แต้ม 3.7 rebound 4.5 assist นะครับ field goal 52.3% 3 คะแนนอีก 39.5%ครับสุดยอดจริงๆ พอเห็นฟอร์มการเล่นต่างๆของ devin booker เนี่ย
อือฮึ
ก็ยิ่งตอกย้ำความประหลาดใจจริงๆครับที่เขาไม่ติดออลสตาร์ตั้งแต่ทีแรก กลายมาเป็นต้องมาเข้าแทนผู้เล่นที่บาดเจ็บแบบนี้เป็นปีที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะครับไม่น่าเชื่อจริงๆ
อืม เจอสิคะ
และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยที่ทาง Phoenix Suns มีผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนเนี่ยนั่นคือปี 2010 นะครับอาร์มเรส สตาร์เดอร์ไมจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็มาเป็น devin booker เนี่ยแหละครับจะอย่างไรก็ตามเนี่ยครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนเลยนะครับที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับ
เรามาปิดท้ายกันที่ข่าว All Star กันค่ะ ล่าสุดเนี่ยทางไซออนเนี่ยก็ออกมาประกาศถอนตัวนะคะจาก Slam Dunk Contest รวมไปถึงอเล็กซ์คารูโซทำให้ตอนนี้ค่ะ ผู้เข้าแข่งขัน Slam Dunk Contest เนี่ยก็มีอย่าง obi toppin แอนโทนีไซมอนแล้วก็แคชเชียสสแตนลีย์ค่ะ และปีนี้กรรมการตัดสินเนี่ยจะเป็นอดีตแชมป์ Slam Dunk ทั้งสิ้นค่ะ ไม่ว่าจะสปัตเว็บโดมินิกวิลกิน ดี brown เจสัน ริชาร์ดสันค่ะ แล้วก็จอร์จสมิธ แต่ที่น่าสนใจค่ะ ก็คือการยิง 3 คะแนนหรือว่า 3 point contest เนี่ยค่ะรายชื่อแต่ละคนเนี่ย
อืมจริงครับ
ถ้าเพื่อนๆ คนไหนพลาดการชม 3 point contest เนี่ยจะเสียใจมากๆ นำโดยแชมป์ปี 2015 อย่าง stephen curry อดีตแชมป์ปี 2018 อย่าง devin booker jaylen brown ค่ะ เจสัน tatum โดโนวันมิเชล แล้วก็แซคโรวีน เสียดายไปนิดนึงค่ะ ที่เจมี่ลีเลิร์ดเนี่ยเพิ่งจะประกาศถอนตัวนะคะเนื่องจากอยากจะพักร่างกาย
ครับ
แต่แค่รายชื่อ 6 คนนี่ก็สุดยอดแล้วจริงๆค่ะ
จริงครับ
ทีนี้เราไปต่อกันที่ในส่วนของ Skill Challenge ค่ะ ก็จะมีลูกาดอนชิกนะคะ คริสพอล นิโคลาวุสวิช โรเบิร์ตโคฟิงตัน โดเมนทัสซาโบเนส จูเลียสแลนโดนี่ก็เข้าร่วมด้วยค่ะ ในส่วนนี้ก็น่าดูไม่แพ้กันเลยค่ะสำหรับการแข่งขัน
ใช่ครับ
All Star นะคะ จะเริ่มวันจันทร์ที่ 8 มีนาคม 8 โมงเช้าตามเวลาของบ้านเราค่ะ ก็เริ่มจาก Skill Challenge ค่ะ แล้วก็เป็น 3 Point Contest แล้วก็เข้าสู่การแข่งขัน All Star ในช่วงพักเบรกเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น Slam Dunk Contest นะคะ ทีนี้ค่ะ หลาย ๆ คนก็มีคำถามเข้ามาว่า เอ๊ะถ้าอยากจะดู All Star Game เนี่ยจะดูได้ที่ไหนคะมิเน่
NBA App ครับ
ทีนี้หลายคนค่ะก็อาจจะมีคำถามเข้ามาอีกค่ะว่าเอ๊ะแล้วถ้าจะดาวน์โหลด NBA app เนี่ยจะต้องทำอย่างไรสมัครอย่างไร เดี๋ยวตูนจะ suggest วิธีการดาวน์โหลดที่พวกเราเคยทำคลิปเอาไว้แล้วไว้ให้ด้านบนนะคะ เหล่านี้ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ ชอบคลิปนี้ของเราขอไลค์ด้วยนะคะ
กด sub ด้วยนะครับ
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวคราวจาก NBA ค่ะ นึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ